รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะพบกับรายการสนามเป้าบรรเทาทุกข์และปุ๊ก ONUMA เกษตรพืชผลนะคะรายการของเราเป็นรายการที่จะเป็นกระบอกเสียงให้กับพี่น้องประชาชนคนที่ประสบปัญหามีเรื่องเดือดร้อนต้องการความช่วยเหลือนะคะก็สามารถติดต่อมาที่รายการของเราได้แล้วก็ประเด็นวันนี้นะท่านผู้ชมที่เราจะสนทนากันก็เป็นประเด็นที่กลับมาอยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนอีกครั้งหนึ่งนั่นก็คือเรื่องของโควิด สิบเก้า นะคะเราทราบมาว่าตอนนี้จำนวนของผู้ที่ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆถึงแม้ว่าอาจจะไม่ได้มีอาการรุนแรงเหมือนระลอกก่อนหน้านี้ที่เราเคยเจอแต่อย่างไรก็ตามนะประชาชนก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะเขาจะดูแลรักษาตัวตลอดจนมีสิทธิ์อะไรยังไงบ้างเรื่องนี้เป็นประเด็นสำคัญเหมือนกันนะเราก็จะมาสนทนากันในวันนี้ซึ่งวิทยากรของเรานะมีคำตอบที่จะทำให้ทุกคนหายสงสัยแน่นอนค่ะท่านรองเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือว่าสปสชค่ะท่านนายแพทย์อรรถพรลิ้มปัญญาเลิศค่ะสวัสดีค่ะท่านรองค่ะคุณหมอคะสวัสดีค่ะคุณหมอคะที่เขาบอกว่าสถิตินะคะค่อยๆเพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆในคนที่ติดเชื้อโควิด
สวัสดีครับ
สิบเก้า นี้อันนี้เพิ่มขึ้นเยอะไหมคะคุณหมอแนวโน้ม
เอ่อแนวโน้มคือจริงๆต้องบอกว่าค่อยๆขึ้น
อืม อ่าค่ะ
นะฮะเดือนสัปดาห์นี้ก็ประมาณสัก เจ็ดหมื่น รายนะครับคืออาจจะอาจจะเห็นเป็นตัวเลขที่น่าตกใจนะครับแต่ว่าถ้าเทียบกับช่วงที่มีการระบาดในคนละสเกลกัน
ค่ะ อ๋อสมัยก่อนเยอะยิ่งกว่านี้อีกนะคะเรารอบแรกนะคะแต่ว่าอาการนี้เขาบอกมันอาการไข้หวัดใหญ่ยังรุนแรงกว่าอันนี้จริงไหมคะคุณหมอคะ
มากครับ เอ่อ สายพันธุ์ที่เข้ามาเนี่ยติดง่ายแต่อาการไม่ค่อยรุนแรง
อือฮึ อาการไม่ค่อยรุนแรงนี่คืออาการ จะเป็นระดับไหนคะคุณหมอคะ
อ่า จริงๆแล้วแต่คน
อือฮึ
นะครับแต่อาการไม่รุนแรงก็อาจจะไม่ต้องถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อ นะครับอย่างยกตัวอย่างเช่นเวลาเราเป็นไข้หวัดใหญ่เนี่ยนะไข้หวัดใหญ่ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่ก็จะแบ่งเป็นแต่ละปีใช่ไหมจะมีสายพันธุ์เหนือสายพันธุ์ใต้แล้วแต่
อ๋อ ค่ะ ใช่ใช่
นะครับถ้าเป็นเยอะๆเนี่ยอาจจะ ปวดเมื่อยกล้ามเนื้อนะครับล้มหมอนนอนเสื่อไข้สูงอะไรอย่างนั้นนะครับแต่ว่า โควิดที่เข้ามาเนี่ย ยังไม่ถึงขนาดนั้น
แล้วในส่วนของคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงหรือว่าผู้สูงอายุล่ะคะคุณหมอคะสายพันธุ์นี้เป็นอันตรายมากน้อยขนาดไหนกับกลุ่มเสี่ยงเราคะ
เอ่อต้องต้องเรียนอย่างนี้นะครับ เอ่อ ถ้าเป็นช่วงแรกเราจะมีความกังวลมากกว่านี้ นะครับแต่ว่าช่วงนี้เนี่ยคนไทยฉีดวัคซีนกันไปเยอะเลย
อ๋อ
นะครับ
พูดถึงวัคซีนแล้วทุกวันนี้เรายังฉีดวัคซีนได้ไหมคะคุณหมอ
เอ่อทุกวันนี้ยังฉีดได้นะครับแต่ว่าในโครงการเนี่ยไม่ได้มีการฉีดวัคซีนเป็นปกติเหมือนเดิม
ค่ะ อ๋อ
นะครับ เพียงแต่ว่า ตอนช่วงที่เข้ามาใหม่ๆเนี่ยร่างกายเรายังไม่รู้นะฮะว่าไวรัสสายพันธุ์เนี่ยเขาจะมาทำอะไรบ้างภูมิคุ้มกันยังไม่รู้จักนะฮะแต่ตอนนี้มีทั้งติดนะติดเองกับตัวมีทั้งได้รับวัคซีนมาแล้วดังนั้นภูมิคุ้มกันของคนไทยเนี่ยมีในระดับหนึ่งละ
ค่ะ ค่ะ อือฮึ ฉะนั้นหมายความว่าถ้าเป็นสิทธิ์บัตรทองของเราเนี่ยนะฮะ
นะครับ
จะไปขอรับวัคซีนป้องกันโควิด เอ่อ
ตอนนี้ไม่มี
ไม่มี แล้วถ้าเป็นกลุ่มเสี่ยงได้ไหมคะคุณหมอ
ครับ เอ่อคือจริงๆตอนนี้ไม่มีเรามีวัคซีนไข้หวัดใหญ่ให้
อ๋อ แต่ถ้าเป็นไข้หวัดใหญ่มีให้
นะครับ ไข้หวัดใหญ่ในกลุ่มเสี่ยงเนี่ยมีนะครับยังมีตามปกติแต่อย่างไรก็ตามเนี่ย
แล้ว เหรอคะ ค่ะ
ถ้าถึงขั้นล้มหมอนนอนเสื่อนะครับหรือว่าไม่สบายเนี่ยยังสามารถใช้สิทธิ์ได้เหมือนเดิม
อือฮึ ใช้สิทธิ์ในที่นี้มีสิทธิ์อะไรบ้างคะคุณหมอคะ
อ่าเอ่อถ้าถ้าเป็นสิทธิ์บัตรทอง
ค่ะ
นะสิทธิ์หลักประกันสุขภาพแห่งชาติเนี่ยถ้าป่วยเล็กๆน้อยๆเป็นผู้ป่วยนอกเนี่ยนะครับสามารถไปรับบริการได้ที่หน่วยบริการประจำของเรานะครับ
อ่า
ตามปกติอยู่แล้วหรือ
ไปคลินิกก่อน
ไปคลินิกก่อนอ่ะจริงๆเรามีคลินิกนวัตกรรมด้วยนะครับเรามีนวัตกรรมอยู่เจ็ด
ค่ะ
เจ็ดนางฟ้าของเราเนี่ยเจ็ดวิชาชีพนะฮะ
คืออะไรบ้างคะ เจ็ดนางฟ้าเนี่ยนะคะค่ะ
อ่าเจ็ดนางฟ้านี่มีคลินิกเวชกรรม
ค่ะอืม
นะฮะคลินิกทันตกรรมคลินิกพยาบาลร้านยาคลินิกแลบเทคนิคการแพทย์
อ๋อ ค่ะ
กายภาพบำบัดและก็แพทย์แผนไทย
โอ้เยอะนะคะ
นะครับ เยอะครับแล้วก็ถ้าอาการเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็เข้าเข้าอยู่ในเกณฑ์ของเอ่อเจ็บป่วยเล็กๆน้อยๆหรือที่เราเรียกว่า common illness อยู่แล้วอันนี้สามารถจะไปรับยาที่ร้านยาก็ได้หรือจะไปคลินิกเวชกรรมที่อยู่ใกล้บ้านก็ได้
อือฮึ
นะครับหรือว่าถ้าเกิดเอ่อเราอยู่ในต่างจังหวัดแล้วอยู่ใกล้โรงพยาบาลหรือใกล้หน่วยบริการประจำเราก็ไปรับบริการได้เช่นเดียวกัน
ค่ะ แต่นั่นหมายความว่ามันก็ต้องมาจากจุดแรกก็คือการตรวจว่าตกลงเราเป็นโควิด เป็นไข้หวัดใหญ่หรือไข้หวัดธรรมดาใช่ไหมคะ
ครับ
แต่ว่าในกระบวนการขั้นแรกเนี่ยค่ะ ตัวชุดตรวจเนี่ยค่ะ รับฟรีไหมคะ หรือว่าอันนี้เราต้องดูแลตัวเองก่อน
เออตอน ตอนตอนนี้ไม่มีแล้ว
อ่า
นะฮะชุดตรวจยังไม่มีแล้วนะฮะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นคือเป็นโรคทางเดินหายใจจะเป็นโควิดหรือเป็นไข้หวัดใหญ่ก็เป็นโรคทางเดินหายใจนะครับดังนั้นการรักษาเบื้องต้นเนี่ยไม่แตกต่างกัน
ค่ะ แสดงว่าถ้าเกิดสมมุติท่านผู้ชม เอ๊ะ มีอาการเป็นไข้ไอเจ็บคอ มีน้ำมูกแล้วก็ก้ำกึ่ง จะเป็นหวัดหรือเป็นโควิดหรือเราจะเป็นอะไรกันแน่ แนะนำว่าท่านไปที่ร้านขายยาก่อนได้ไหมคะคุณหมอ
ถ้าอาการเล็กๆน้อยๆนะครับคือ
อ่า
concept จะเป็นอย่างนี้
ค่ะ
คือผู้ที่มีสิทธิ์บัตรทองเนี่ยนะครับจะมีหน่วยบริการประจำอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งหลักการของการเลือกหน่วยบริการประจำเราจะเลือกที่ใกล้บ้านไว้ก่อนนะฮะเวลาป่วยไข้เราจะได้ไปได้ใกล้ใช่ไหมอาจจะเป็นหน่วยปฐมภูมิหรือจะเป็นหน่วยบริการประจำแล้วแต่แต่อยู่ใกล้บ้านไปก่อนได้เลยแต่อย่างไรก็ตามถ้าอาการเราเล็กๆน้อยๆคือจริงๆไวรัสเนี่ยเขารักษาตัวร่างกายรักษาตัวเองอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ อือฮึ
แต่ถ้าอาการเล็กๆน้อยๆอยากจะไปรับยาที่ร้านยาก็ไปได้นะครับอยากจะไปคลินิกเวชกรรมในสามสิบบาทรักษาทุกที่ก็ไปได้เช่นเดียวกันนะครับแต่ขอให้เอาบัตรประชาชนไปเท่านั้นแหละ
อืมค่ะ ขอให้เอาบัตรประชาชนไปเท่านั้นนะฮะ
ใช่ครับ
แต่นั่นหมายความว่าเรื่องของค่าใช้จ่าย อ่า บางคนบอกถ้าเกิดสมมุติว่าเรายังไม่แน่ใจว่าเราเป็นอะไรก็ตามนะ ค่าใช้จ่ายเราต้องมีการสำรองจ่ายไหม หรือว่าตรงไหนที่ฟรี ตรงไหนที่ไม่เข้าในสูตรของคำว่าฟรีนะคะท่านผู้ชมว่าเดี๋ยวในรายละเอียดตรงนี้ไม่ต้องห่วงเลย
อ่า
ช่วงหน้าเราจะมาคุยกันยาวๆในสนามเป้าบรรเทาทุกข์ค่ะ ต้องขอขอบคุณทุกๆท่านนะคะที่ติดตามชมช่อง YouTube ONUMA Channel นะคะใครที่เคยเข้ามาชมแล้วยังไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งอย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ดีๆกันในช่อง ONUMA Channel ค่ะ